ผมทดสอบระบบคุมเลนนะครับ เส้นทางอย่างนี้นะครับดูนะครับ ผมจะลองแกล้งออกไปที่สีขาวนี้นะครับ โอ้โหมันหน่วงครับนี่ครับพวงมาลัยมันจะหน่วงก่อนพวงมาลัยจะหน่วงก่อนแล้วมันก็พยายามดึงกลับผมจะลองออกไปอีกทีหนึ่ง ปั๊บนี่มันดึงกลับเองนะครับ ถ้าผมปล่อยไปทางขวามันก็จะดึงกลับเองอีกครับ แต่มันจะไม่ตรงมันจะเป๋ไปเป๋มา มันพยายามจะดึงกลับแต่มันก็ไม่สามารถที่จะปรับจูนให้ตรงโดยที่ผมไม่ต้องจับอะไรเลย ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับไม่ถึงขั้นนั้น นะครับ ความรู้สึกเอาอีกทีนึง แล้วมันจะเบรกด้วยมันจะเบรกด้วยนะครับมันจะเบรกด้วยหน่วงด้วยหนืดด้วยแล้วมันก็ค่อยๆดึงกลับแต่ถ้าผมนั่งกอดอกปล่อยให้มันดึงไปมันก็จะดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาอย่างเงี้ยนะครับ โอเคอันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่อยากให้ระบบมีความช่วยเหลือช่วยหลับในช่วยขับทางไกลช่วยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเล่นไลน์แล้ว เริ่มสมาธิคุณเริ่มเสียแล้วนะครับกำลังเขี่ยลายอย่างเงี้ยนะครับมันออกเมื่อมันดึงกลับให้เราก็ตกใจนะครับจะได้เลิก ประมาทได้นะครับ สมมุติว่าผมอยู่เลนขวาแล้วผมกำลังจะไปเลนซ้ายโดยที่ตัดออกไปเลยตรงๆไม่ได้ครับ อย่างนี้ลำบากแน่นอนครับมันจะพยายามขืนให้เราผมจะลองดูสิ ฝืนมัน ไปได้แต่รู้สึกหนืดๆพอพ้นเลนมาแล้วมาเข้าซ้ายได้นะครับได้ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเลนนะครับก็ต้องโอ้โหผมว่าไม่หนุกเว้ยนะครับไม่สนุกเว้ยเกรงเลยนะครับเราต้องตบไฟครับสมมุติผมจากซ้ายไปขวา โอเคนะครับ ผมจะต้อง เปลี่ยนตบไฟไม่งั้นถ้าไม่ตบไฟมันไม่ได้ผมว่าระบบนี้ มีแล้วแต่คนคุ้นชินดีกว่าผมไม่อยากจะบอกมีข้อดีข้อเสียนะครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอปิดนะครับ จอดข้างทางส่วนใหญ่ผมก็จะเปิดไฟ ฉุกเฉินหรือผ่าหมากนั่นเองนะครับ ผมสามารถที่จะปิดระบบนี้ได้นะครับ
สนับสนุนโดยโตโยต้าเชียงใหม่ ผู้แทนจำหน่ายและศูนย์บริการรถยนต์โตโยต้า ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ 053277888